อะไรนะจะคุยก,กับนีโอเอิร <only>, <Yo! S 1> ์ดเออไปเอานีโอ้ลงมายังแป๊บนึงอยู่ข้างขางอะไรแป๊บนึงไอ้ยอ๊ย <laughs> โ <laughs> ป๊สวัสดีจ้านิโอ <laughs> ไม่มึงต้องวิ่งขึ้นมาข้าง<อ> <laughs> บนผวิ่งขึ้นไปแล้วบอกว่าแป <laughs> ๊บเสภาพสภาพอย่างนี้ไงกูวิ่งอีก <laughs> ก็เลยอเอาเล่นเสียงเอาก็ได้แป๊บหนึ่งให้เสียงเบาๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เรโชวนมาดูหนังบ้านฉันจ้ะอะไรนะช่วยไม่ได้ให้หนังอะไรนะอาการเบื้องต้นไม่มีไข้อาการทั่วไปไม่มีแฟนอุ้ยแล้วแล้่นะอาการเบื้องต้นไม่มีไข้อาการเบื้องไปแล้วก็กางไล์ไปเลยจาต่อต่อไปคือคิด อ้ากิจที่พอมึงทําบ้านกูรบมึงแนละนิโอใช่เธอไม่มีแฟนเหรอนิโอบ้านน่ะแล้ววันนั้นที่เห็นเธอคุยกับใครแบบดึกดึกเที่ยงคืนอ่ะโอ้ยเพื่อนเที่ยงคืนเพื่อเพื่อนรักกันนั้นเพื่อนรักกันนั้นเพื่อนรักเอาเพื่อนรักหรอเพื่อนรักเพื่อนรักเอาดีเอิร์ดเล่านิทานต่อสิอยากให้เล่าจริงเหรอตัวที่สองตัวที่สอง ตะกี้ตอนที่พี่กีนค้างไปเราเล่าถึงคาแรคเตอร์ของกระลอดทั้งห้าตัวไปยังไม่จบเลยมิใช่ขอมาถึงตัวที่สองตัวที่สองคือเป็นตัวเมียชื่อยอเจนนีย่อเลยเหรอเดี๋ยวเขาจะนูนะยากไปยอยากัตัวที่สองคาแรคเตอร์เขาจะเป็นผู้หญิงมั่นใจผู้หญิงแมน ออขับรถไวกระชับกระเฉียวกระชับกระเฉียวก่อนหนูไปเลยเอ้ยขับรถกระชับกระเฉงเป็นคนกล้าได้กล้าเสียโอ้ก็เสียไปแล้วเสียบ้าบก่อะไรก็รอบตัวที่มีสองสามก็รอบตัวที่สามเออเป็นคนที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์รู้เลยใคร ไม่ต้องโยนนะอันเนี้ยดันต่อเลยเขาแอดเลยเขาแอดเลยให้ฉันแอดมาตลกตัวเนี้ยจะชอบเอ่ออมข้าวไว้ในแก้มอุ้ยอีเอิร์ดปุ๊กปิ๊กชายาเขาคือชายาเขาคือปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเออแล้วก็ลอกตัวที่ที่อะไรที่สี่ละที่สี่ใช่ไหมสี่ละตัวนี้คือ ไม่ค่อยอาบน้ำจะคัดเลยกับแผ่นกล้องหน่อยเธอแผ่นกล้องเลยทีแผ่นกล้องเวลาเวลาอยู่ใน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 กลุ่มกงเรอด้วยกันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทําความสะอาดเท่าไหร่เขาจะกินตรงไหนทิ้งตรงนั้นเลยก็จะเป็นกระรอกที่แบบเรียวๆแบบว่าไม่สนอะไรทั้งใครทั้งนั้นอยู่ของแต่ตัวเอง ชอบดูนังจิตเป็นชีวิตจิตใจชอบนอนแล้วนอนอีกนอนจนเตียงยุบไปครึ่งหนึ่งนอนจนเตียงยุบกระรอกตัวที่ห้าคนหนักเลยตัวนี้คนหนักเลยใครวะบ้านะมันมีที่สตัวหน่อยอืมจอแบบบ้อะไรนะ ก็ลอาตัวที่ห้าคือเวลานัดเขาต้องถั่วเวลาให้เขาประมาณครึ่งชั่วโมงดูพักก่อนพอเขาเป็นนัแวะแล้วกินนัดทักนัดไทยนัดร้องเพงนัดโอ้โหสนใจไปทุกเรื่องมีร้อยคนแวะทักร้อยคนจ้าคนนี้ หนูเพิ่มสักสามชั่วโมงค่ะใช่พักได้ก่อนเขาเป็นกระลอกสัมพันธเลยจ้มนุษยสัมพันธ์ดีจ้ะเขาเป็นกระลอกมนุษยสัมพันธ์แบบ welcome อย่างเนี้ยใช่เป็นกระลอกที่มนุษยมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วก็เป็นมันเป็นกระลอกที่ฉลาดเฉลียวในระดับหนึ่งจะให้กูฉลาดจะให้กระลอกตัวนี้ฉลาดก็ไม่ได้ฉลาดระดับเดียวเองหรอ แล้วเขาก็ชอบสอนก็ลอกตัวอื่นตลอดเวลาไปสอนนะเขาชอบเล่าเรื่องตัวเองครึ่งชั่วโมงหนูพากหนูพากฉันไม่เคยเล่าเรื่องตัวเองแล้วแล้วพาออกร่ทะเลประบาทชั่วโมงครึ่งไมนิจริงไม่นจริงไม่มีไม่เคยเลยเข้าสู่บทเรียนเขาสูบบทเรียนคอยกูดูอยู่นั่นแหละชั่วโมงกูยังไม่ร้องเพลงเลย เขาชอบพานักเรียนไปเปิดโลกจ้ะกรอบตัวนี้ชอบเสียวรร้านชอบเสียวราเขาชอบเสียวนาเขาชอบวิชาสัมมนามากตอนเขาเรียนเน่ยชอบวิชาสัมมนาอาจจะเป็นวิธีการสั่งสอนของเขาก็ได้นะฮะคือพาเด็กนักเรียนไปเปิดโลกใหม่ๆไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆประมาณชั่วโมงครึ่งที่เหลือเรียนสิบนาทีฉันน่ะให้มัรจ้นักเรียนเก่งด้วยถึงขนาดที่เคยมีกระลอก กระลอกสาวที่แบบมีความสวยที่สุดในย่านอโศกคนหนึ่งอ่ะเคยชมฉันบอกว่าเนี่ยไปเรียนกับกระลอกตัวเนี้ยก็คือนั่งยอกันอ่ะชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เรียน30ีงสิบนาทีพอที่เหลือนั่งยอกันงงให้ว่าให้กำลังใจจ้ะแล้วท่านใดนั้นกระลอกทั้งห้าตัวเฮ้ยเส้นเืองเคลื่อนเออเคลื่อนได้เขาแบบ ได้เข้าไปกระท่อมในแห่งนั้นซึ่งบอกไปว่าข้างๆมีอมีคลองมีลำคลองอยู่ลำคลองหนึ่งแล้วบ้านหลังนั้นได้เลี้ยงหมาไว้สามสี่ตัวอืมเออแล้ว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 เรามาดูกันว่าเขาจะหัวไปหรือเปล่าไวัยพีพเขาี่เข้าัวอะไรเอ้ยเขาไปหนูต่อเ เข้าไปกระลอกตัวแรกเห็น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 ผู้หญิงยืนอยู่ไม่เอาอีกแล้วเหมือนยายสามมนเอายายสากระสือยายสาละหนูแต่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าก็โอเคไม่เป็นไรพอ พี่เล่าแล้วหรอเอ้าจบแล้วเหรอจบแล้วไม่ได้นะเดี๋ยวเราอิเซตทั้งสองเดี๋ยเราอิเดีนมิชซตทั้งสองเจนเฮเล่าอะไแกสิเล่าเอิร์ทเจนเฮจะเล่าถึงการเล่าตัวแรกมาเดี๋ยวดิการเล่าตัวแรกมันไม่ไม่โดนอะไรเลยว่ะทำไมครับกรเล่าตัวแรกมันเอาดีเอาเด่นอย่างเดียวเลยว่ะถึงมันจะบอกว่ามันหน้าตาหล่อ แต่นิสัยมันตรงข้ามกับหน้าตาบ้าเหรอาทำไมมันมีอะไรอะไรผู้สาวมีที่ชัดแบบปะใช้อยู่ปะยิบแป๊บจบแล้วอ่ะทำไมมันจบแล้วล่ะมีการหลอกแล้วสมองเล่าต่อขายํำไม่เป็นนะดิเธอหนูขายหลอกเนอะ ไข่นาลาไข่แบลอไข่ติกปกปรโลกอันแรกเข้าไปในบ้านหลังนี้แล้วเขาก็ทักเขาทักว่าเขาทักกับเรากตัวที่ห้าบอกว่าคมันมีอยู่จริงหรือเปล่ามีให้เจอบ้างไหมหนูลกตัวที่ห้าไง แล้วก็ลอกตัวนี้ห้าบอกว่าฮ้ไม่คือคนดูไม่ไม่เก็ตพูดอะไรกันเลยหนูอย่าว่าถ้าคนดูไม่เก็ตเลยกูก็ไม่เก็ตได้ไงใช่มันมีอยู่จริงเพราะว่ากระลอกตัวนี้ห้าได้เคยมาบ้านหลังนี้แล้วแล้วเขาก็เจอ เออไมนเป็นตุเป็นตะเหมือนกันเนาะดูออกเลยนะว่าเป็นเรื่องได้เลยเนาะเก่งว่าเก่งนะว่าเขาอะแต่งลีไม่แต่ว่าฉันอยากเล่ามากว่าการลอกตัวที่หนึ่งเข้าไปในห้องของการล็อกตัวที่ห้าแล้วห้องตัวที่ห้าเทียนเยอะมากเทียนแบบเทียนผมเทียนผมแบบอาอย่างเงี้ยอาเทียนอย่างเงี้ยเทียนที่เป็นแบบอย่างเงี้ยจุดเทียนจุดเทียนจในห้องจในห้องแล้วแบบ ฉันก็เห็นก็โอ๊ยมโอ๊ยมิใชันกระลอกตัวที่สองก็เห็นว่าโอ้แบบกระลอกตัวที่หนึ่งมีความสนใจกับเทียนมากว่าเออมันมีกินอะไรแบบนู่นนี่นั่นแต่นี่ก็ไม่ได้อะไรอันนึงคือแบบมีความคิดสร้างสรรค์อย่างหนึ่งคือเล่ามาแจน <laughs> ก็ค <This sounds> ือแล้วตอนนั้นก๊อซตัวที่สองก็เลยแบบว่าเออไปไปทําธุระส่วนตัวก่อนแล้วก็นอกห้องนั้นก็ปล่อยให้ก๊องตัวที่หนึ่งตัวที่ห้าอยู่ด้วยกันทีนี้ก๊ตัวที่สองอยู่อยู่นอกห้องนั้นแต่ได้ยินตอนแรกได้ยินเสียงอะไรลางๆบางๆมากเ็ยเสียงแบบดนตรีที่มันคุ้นเคยว่าแบบเออฉันเคยได้ยินจากหนังเรื่องไหนหรือเปล่าหรือว่าจากจากไหนนะใช่หรือเปล่านะ ตอนตอนนั้นฉันก็ยังไม่ได้คิดอะไรแต่พอเปิดห้องันเท่านั้นละจ้ากระลอกตัวที่หนึ่งลำบนรอบกอบเทียนประมาณติดกันหนูหนูจริงเหรอเมื่อไหร่วะเขาลำท่าไหนมิกรู้ไหมเขาลำท่าไหนกระลอกตัวที่หนึ่งล้ำคือเขาอะเอาเทียนหอมในห้องของกระลอกตัวที่ห้ามาจุดล้อมกันเป็นวงกลม หลังจากนั้นเขาก็เปิดเพลงนี้แล้วเขาก็ล้อนเออกาล็อตัวที่ห้าแบบกาะล็อตัวที่ห้างงแบบเออเขามแปลกเลยอ่ะเขาหลอแต่แปลกหนูเขาหลอดแต่แปลกใช่ช็อกเพนเหมือนกันนะเพราะแล้วไฟปิดมืดแล้วก็มีเทียนห้าอันน่ะ ไม่ใช่ห้าเนาะเป็นแปดแปดเก้าอันนะเออแบบล้อมกันเป็นวงแล้วก็วายาบายนแล้วเขาล้ำอย่างเงี้ยหนูฉันงงแค่ไหนเขาแปลกมากเกือบตายกินเทียนรวมกันสิวกินรวม่าวมใช่ใช่ไม่แล้วแล้วทันใดนั้นกรลอกตัวที่ห้าก็ล้ำตาม เราเป็นเล่าอุ๊ยนึ้สึกตัวเดินข้ามถนนแล้วเราก็เต้นด้วยกันวิกระลอกมันมีกระลอกตัวหนึ่งเดินข้ามถนนแล้วเขาเต้นเฮ้ยแรงไม่ใช่กระลอกข้ามตัวเดินข้ามถนนแล้วเต้นด้วยกันงงห้าเต้นกระลอกทั้งห้าตัวเต้นตอนไหนอะตอนที่เราไปกินข้าวกันน่ะแล้วทีาข้ามถนนแล้วเขาเปิดลำหัวลำ แล้วพี่กิน้กินมันก็ลลำเว้ยแล้วพี่กินลำปุ๊บเออลำตามใช่ส่งส่งเป็นวงตอนข้ามถนนงงมากเกิดีดีไม่หนาเธอเต้นแรงอยู่นะเธอเขินอะไรเอ่ยมม่รูหนูไม่รก็หนูลำหนูลำโดยใช้จังหวะก้าวหน้าสองถอยหลังสามหนูเม่ลำยูก้าวสองสักพักถอยลำเขาเรียกว่ามูบอนแบบลำวงมูบอลแบบลำวงเราก็ต้องมีช่วงเวลาที่แบบว่า ผ่อนคลายบ้างนิดหน่อยแล้วตรงนี้คือครับใจกลางย่านสีลมใช่อุ๊ยแจนเธอต้องมาลำลำไรยา่บายันลำใหญ่ไม่หนาใช่ฉันจะเปิดเพลงยาบายันแล้วให้แต่ละคนลองลองลำออดิชั่นเหรอออดิชั่นดูฉันจะเริ่มบอิการออดิชั่น น้ำบัดนี้เริ่มเขาจะเริ่มออริชั่นเพลงยา้าบายังอืมแต่ขอแต่ขอแบบว่าแต่ขอชเคยคนที่แต่งเพลงนี้ก่อนว่าอะไรฮะคือเขาคืออยากรู้ว่าเขามันมีเพลงอันนี้อยู่แล้วหรือว่าเขาแต่งไม่มีไม่มีเพลงนี้เป็นเพลงใหม่แต่งเพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะฮะแล้วก็คือเขาดีสดดีมากเนาะคือทุกอย่างมันได้แบบลิงไอาย้ามัเนจริงถ้ามันเป็นเพลงจริงฉันก็ไม่กล้าปะ ไม่กล้าไม่กล้าเปิดไม่กล้าเล่นด้วยไม่กล้าเปิดด้วยซ้ำถ้าเป็นเพลงจริงอ่ะคืออันนี้มันเพลงหนังอะไรกล้าเปิดเออเริ่มอะไรมิกซิ่งลูกไปก่อนนะไม่เอาบายบายไปบายทำไมอะเกิดอะไรขึ้นเก็บของอยู่ปั๊บนึงปั๊บนึงเืออย่าเพิ่งฉันขอให้เธอออเดชั่นยาบายันก่อนแต่ไม่เป็นเธอปั๊บนึงปั๊บนึงงั้นงั้นเธองั้นเธอรอดูการออเดชั่นปั๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวฉันให้ แต่ละคนออดิชั่นก่อนไม่หนาฉันเป็นกรรมการฉันเป็นเจ้าของค่ายเพลงเดินไปตลอดค่ะเดินไปตลอดเดิตลอดเอิร์กับมิคเธออ u d i t i o n ยากปอยยางฉันจะไปแล้วเนี่ยออดิชั่นเสร็จแล้วไปเลยอ่ะอ่ะออดิชั่นเสร็จแล้วไปได้แต่ถ้าเกิดไม่ออดิชั่นกออกเองใจทีไม่ได้อีหนูอย่าทิ้งเรามีต้องทิ้งเราอีกแล้วนะ นี่เป็นสายเทไม่รู้เหรอไม่ใช่อันนี้รู้รู้แล้วตอนนี้รู้แล้วอันนั้นกูรู้เลยแต่ว่าก่อนออกก่อนออกต้องออดิชั่นย่าบายันก่อนนะทำไงอะ่ะต้องรำเหรออ่ะอยากจะรู้ว่าทำไงเอิร์ดเริ่มเริ่ม น่าเสียดายที่มือหนึ่งเขาจับโทรศัพท์อยู่ตั้งเลยสิคือก็เอาเขาว่างสองมือมือจะเป็นยังไงนะฉันกันโคบให้ดูแม้ว่าวันนั้นเขาลำแบบไหนโอ้โหแปลกมาก ตอบไปตามเธอแล้วมิกโอ้ยทำไม่เป็นนดีเอาหน่อยมะหนูหนูบอกทำไม่เป็นหนูตั้งกองเลยเยเขาตั้งกองหนูเริ่มหนูเริ่มันเปิด่ยงลงมาแล้วังแม่มีมาเลามีหมาเลืาว่าเข้ายิงใสได้หนูแปลกอะหนูแปลกไปปะ มันแปลกๆ่ะเสร็จแล้วไปแล้วเขาทำเต็มที่มากเขาทำเต็มที่แล้วหรอฉันยังไม่เชื่อเลยฉันอยากให้เขาร้องเพลงย่าใบยันหนึ่งหนึ่งครั้งระกยอนไงเธอร้องต่ำชันทําไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวฉันสอนนี่ไงเนี่ยคนเขาจะได้รู้ว่าเธอเรียนร้องเพลงแบบไหนเริ่มอ้ามา่าเริ่มนะหนู สาธุสายอมมือใส่เกล้าสาธุสายอมมือใส่เกล้าเริ่มหนูเลยเป็นอ่าสาโอ้ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นใช่ให้นู้ให้นู้ตาธุสายอมมือใส่เกล้าเก่งนะเวอร์ชั่นใหม่เก่งนะ ลิวแจ๊สอดีเอิร์ดเริ่มต่อไปวายาเจ้ายกใสเกศาวายาเจ้ายกใสเกศาเริ่มกรรมการกำลังกำลันไม่กัรเป็นกรรมการแล้วคุณเขาขายไปไหนคะคู่คนนั้นวาย่อเสาอะไรนะอ่ะ วาย่าเจ้ายกใสเกสา,าว่ายกเจ้ายกใสยกสาอีก,กไม่เผื่อคนลองต่ดอดไปไไดอดไมากลูกอ่ะต่อประโยคต่อไปเป็นเอิร์ดประโยคต่อไปเป็นเอิร์ดขันสมมาทุบเทียนทั้งคู่ขันสมมาทุบเทียนทั้งคู่ เริ่มขันเฮ้ยได้นะสาวมาถูกเทียนทัง่ยนทางคู่ก่งมากลูกเออชิไะเออลองได้วะเฮาหมดหมู่วายาบายันเฮาหมดหมู่ก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยวายาบายันเริ่มฉันเป็นกรรมการค่ะเธอเป็นกรรมการเหวตนะ เฮาหมดมูวายาบายันเริ่มเฮาหมดมูไม่ต่อรูไม่พายอกยังไงต่อวายาบายันพอแล้วอ่ะจะมาการตัดสินอืม เมขอบคุณนะครับที่แบบว่าให้เกียรติผมชนะในการประกวดครั้งนี้ครับเธอไม่ยินฉันหรอทไมที่พังหรอเธอพูดว่าอะไรฉันไม่รับค่ะไม่รับหรอเธอไม่รับกรรมการหรอหรอต้องร้องพร้อมกันเพราะอันนี้มันแบบมันแยกแล้วมันงงอ่ะจิงหนูเรื่องแจนเธอเธอก็เป็นคนเลิศนะแลเอ่ยเอเะไรเอ่ยกินกับแจนสองคนนี้แปลเอ่ยฮะ เธอเลิศอยู่นะเธอปั่นเลิศนะโอ้ย someone ask ask me to speak some English words okay say hi guys hello guys ก่ใคก่หนูไปเซรัมก่คลิกไปเซรัมเข้าสู่่วคนอะไรกันหรอ มีกรอเธอจะไปเหรอเธอก็ตั้งกล้องไว้สิไม่เป็นไรเลยใช่ไหมเอาเก็บขงแล้วเอตามห้องก่อนเอามาช่กลุ่มเราแตกมากลุ่มแตกแล้วกลุ่มแตกเหรอเอานีโอมาเอานีโอมาอ่บายดูโฟนนะพี่แจมบายเออบายพี่กีมาดีครับไปจ๋าหนูเจอกันนานเกินไปแล้วนะนะาเจอกันนานเกินไปแล้วนะชั้นว่าโบายดูแลสุขภาพคนด้วยครับไยบายค่ะ บ๊ายบายจ้าทุกคนบ๊ายบายนะบ๊ายดีค,ค่ะสวัสดีครับ